สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ The Empress แล้วก็ อัศวินถือเหรียญ Eight of Pentacles 7ถ้วย The Moon ไพ่ The Hierophant Queen of Cups 10ถ้วยนะครับ3เหรียญไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ The Emperor อิทธิพลใต้สำรับได้ King ถือถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณได้ไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญเนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ธาตุดินใช่ไหมครับก็คืออาจจะขึ้นนะครับคุณอาจจะคบคุยหรืออาจจะดิวนะครับหรือกำลังติดต่อกับคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรก็ได้เช่นกันเนาะแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการวางกลยุทธ์การวางแผนหรือการวางอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ไปสู่จุดเป้าหมายนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแต่มันอาจจะดูช้าแล้วก็ดูแบบหนืดแล้วก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เพราะอัศวินถือเหรียญเป็นอัศวินที่ช้าที่สุดในธาตุทั้งหมด4ธาตุแต่คุณรู้ไหมครับว่าอัศวินถือเหรียญเป็นธาตุที่ดีที่สุดเพราะเป็นธาตุที่หมายถึงความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของความซื่อสัตย์ความจริงใจรวมไปถึงในเรื่องของความช้าแต่ชัวร์นะครับ ที่ตามโบราณอาจารย์เขาก็บอกกันนะครับว่าช้าๆได้พาสองเล่มงามอะไรแบบนี้เป็นต้นก็แปลว่าเราก็แบบช้าแต่ชัวร์มันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะคิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรเนี่ยช้าแต่ก็ดูเหมือนกับหนักแน่นมั่นคงมีเหตุแล้วก็มีผลด้วยทำให้ทุกอย่างอาจจะดูการพิเคราะห์พิจารณานะครับในช่วงเดือนนี้อิทธิพลของดาวเนี่ยค่อนข้างเดินถอยหลังกันอยู่ประมาณ3ดวงนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรเดินถอยหลังทั้งหมด3ดวงเท่ากับ5เรือนชะตาของ horasat ไทยทำให้อาจจะดูช้าดูหน่วงดูไม่เป็นใจแต่ถ้าเกิดเราพยายามเป็น ไพ่ใบนี้เลยก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญมันก็อาจจะไปถึงจุดเป้าหมายนะครับที่ดีแต่เราต้องมองการไกลในระยะยาวสักนิดหนึ่งเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้อะไรอาจจะดูช้าดูหนืดดูไม่เป็นใจเท่าไหร่เนาะมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีความ sensitive ง่ายความ sensitive ในที่นี้มันก็คือไพ่ The Moon The Moon หมายถึงสัญชาตญาณหมายถึงการถูกปลุกเร้าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่หยุดนิ่งแล้วก็ในเรื่องของความคิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรแบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและค่อนข้าง บางทีเขาเรียกว่าหลอกตัวเองในบางครั้งอันนี้ต้องระมัดระวังมาพร้อมกับ Seven of Cups บอกเลยนะครับถ้า2ใบนี้มาในสำรับเดียวกันเขาเรียกว่า Super Sensitive แปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษจะต้องพยายามเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองอย่าเอาใจอย่าเอาความรู้สึกอย่าเอาความคิดของเราไปผูกติดกับความรู้สึกของเขาจนเกินไปถามว่าผูกติดในที่นี้แปลว่ายังไงแปลว่าเราไปผูกติดในเรื่องของการที่ว่าเราไปจับพฤติกรรมจับสังเกตหรืออาจจะแบบจับตามองเขาเป็นพิเศษจนเกินไปแบบนี้นี่คือการผูกติดแล้วหนึ่งนะสองคือเราอย่าพยายามคิดถึงเขามากจนเกินไปคำว่าคิดถึงในที่นี้เป็นทั้งแนวลบแล้วก็แนวบวกเพราะว่าตอนนี้เราเซนซิทีฟง่ายเราจะค่อนข้างรับทุกอย่างมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายถ้าสมมติว่าคุณนะครับไปส่องเอางี้บางคนไปส่อง เขาแล้วอาจจะเห็นเขากดไลค์กด love ใครเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขามี something หรือเปล่ากับคนนั้นเนี่ยทำไมต้องไปกดไลค์กด love เขาด้วยอะไรแบบนี้ทั้งที่ตามจริงแล้วเขาอาจจะกดไปตามมารยาทหรือกดไปตามความชอบของเขาแต่เขาอาจจะไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจไม่ได้คิดอะไรกับเขาคนนั้นก็ได้แต่เราอะมโนไปเองอะไพ่ใบนี้คือสองใบนี้รวมกันมันคือมโนเลยนะมโนภาพว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งที่ตามจริงแล้วอะเราคิดไปเองมันอาจจะถูกก็ได้หรือมันอาจจะผิดก็ได้แต่ยังไงซะมันมีความผิดอยู่ในมากกว่าความถูกเพราะว่า ในตามหน้าไพ่นะครับมันหมายถึงว่าเราอาจจะคิดเยอะแล้วก็คิดมากไปหน่อยแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณคิดผิดเสมอนะแต่หมายความว่าคุณอาจจะแบบวิตกกังวลง่ายอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเยียวยาเปลี่ยน mindset ของเราก่อนเราต้องพยายามเชื่อมั่นกับเขาบ้างในบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเชื่อเขามาเยอะแล้วแต่ไม่เคย แบบไว้ใจอะไรเขาได้เลยเพราะว่าเขาอะทำตัวมีพิรุธตลอดเขาทำตัวมี ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันดูเหมือนมีช่องโหว่เสมอเลยอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็แปลว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่อยากตัดสินแทนใครเนาะเพราะว่าผมเป็นนักพยากรณ์ต้องเป็นกลางต้องไม่เอ็นเอียงไปทางซ้ายหรือขวาจนเกินไปนะครับก็คืออยากจะบอกว่าคุณก็ต้องไป ตัดสินใจเอาเองว่าเราจะเลือกทางเดินแบบไหน เราควรจะต้อง move on ไหมถ้าทุกอย่างไม่ชัดเจน ผมไม่ได้ให้คุณเลือกในทางที่ไม่ชัดเจน แต่แล้วแต่คุณเป็นคนเลือกนะ แต่ผมให้ทางเลือกว่าถ้าเกิดคุณจะรอคอย คุณก็ต้องอดทน แล้วก็ต้องรอคอย และสิ่งที่คุณรอคอยนั้นคุณก็ต้องรับผลนั้นด้วย ว่าบางทีคุณอาจจะรอแต่เสียเปล่านะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะครับ คุณอาจจะรอเสียเวลาสุดท้าย มันก็อาจจะดูไม่มีความชัดเจนสักทีอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจนะครับ แล้วก็ move on เลยแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดคุณ move on เร็วเกินไป คุณก็อาจจะรู้สึกเสียดายสุดท้ายคุณคิด แล้วคุณก็อยากกลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นผมถึงบอกว่าเราควรจะต้องพยายามเปลี่ยน mindset ก่อนอันดับแรกเลย อย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้ง เพราะถ้าเกิดเราอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ คุณจะพังทุกอย่าง เพราะว่ารู้ไหมครับ อารมณ์เนี่ยคือในทาง horasat ไทยเนี่ยเขาบ่งบอกเลยว่ามันคือดาวราหูและดาวอังคาร จริงๆเป็นดาวอังคารอันดับ1 ดาวราหูอันดับ2 ดาวอังคารคืออะไร ดาวอังคารคือดาวแห่งการแบบคิด กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มุ่งมั่นตั้งใจรวดเร็วว่องไวนะครับ ไม่คำนึงผลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามหลัง เขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่น ส่วนดาวราหูคืออะไร ก็ใช้อารมณ์เหมือนกัน เพราะดาวสองดวงนี้คือดาวคู่ธาตุลมนะครับ ดาวราหูคือดาวแห่งโมเขาเรียกว่าโมหะจริต โมหะแปลว่าความลุ่มหลง แปลว่าความอยาก แปลว่าบางทีแล้วมันเขาเรียกว่าเหมือนกับมี passion เยอะเกินไป สุดท้ายเราหมด passion เราก็ไป หรือเขาก็ไป เพราะเกิดเขาหมด passion กับเรา นั่นคือความที่แบบใช้ passion หรือใช้ในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกยึดติดเกินไป ตอนลุ่มหลงมัวเมายังกับแบบโดนยาเสน่ห์แบบนั้นเป็นต้น แต่ตอนรู้สึกอยากไปก็ไปเลยแบบนี้เป็นต้น นี่คือความที่เป็นเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของราหู อันนี้อธิบายให้ฟังชัดๆนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวจะยากยาว เดี๋ยวจะถามว่าตกลงไพ่หรือว่าดวงชะตาเนาะ ก็ผสมกันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกภาวนาจิตใจ ความรู้สึกของตัวเราเอง คำว่าภาวนาจิตใจไม่ได้แปลว่าให้คุณต้องไปบวชพระบวชชี แต่แปลว่า คุณน่ะ พยายามนั่งสมาธิบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยการที่เราไปเล่นโยคะก็ได้ฝึกสมาธิโดยการทำอะไรก็ได้ที่มันจดจ่อกับสิ่งที่เราไม่ต้องไปจดจ่อกับความรักจนเกินไปนะครับ มีกิจกรรมยามว่างอื่นๆบ้าง เช่นบางคนสมัยก่อนเขาก็จะถัก knitting อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะทำงานประดิษฐ์ประดอยนั่นนู่นนี่ แต่สมัยนี้คงไม่ค่อยมีแล้วแหละ เพราะมันเป็นงาน handmade ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องพยายามไปฝึก skill ในการ เรียนภาษาไปโยคะไป dance ไปอาราบิกไปอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบบันเทิงเริงใจบ้างอะที่เราปล่อยวางได้นะครับก็คือตามหน้าไพ่เลย The Hierophant ไปเรียนรู้ไปปรับไปทำความเข้าใจนะครับแบบนี้กับในเรื่องของการตกผลึกกับความรักความสัมพันธ์โดยเราต้องอยู่กับความจริงไม่ใช่ความมืดมนกับความที่เราคิดไปเองสิ่งไหนที่เขาไม่ได้พูดออกมาจากปากคุณก็อย่าเพิ่งเชื่อขนาดบางทีเขาพูดออกมาจากปากเรายังต้องเชื่อ 50-50 เลยเพราะบางทีเขาก็อาจจะหลอกเราก็ได้เนาะเพราะในดวงชะตาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับรายละเอียดมันซับซ้อนเหลือเกินอันนี้ก็อยากจะแค่พูดถึงไพ่ให้มากที่สุดก่อนเนาะเพราะว่าในดวงชะตามันบอกได้แบบละเอียดมากแต่เราก็แบบเหมือนไม่อยากพิพากษาใครเนาะก็ดูไปตามประมาณนี้แล้วกันยังมีโอกาสที่คุณกับเขายังสามารถติดต่อสื่อสารกันและกันได้อยู่พอสมควรไพ่สามเหรียญแปลว่ายังมีโอกาสสิ่งดีๆที่เราจะพบปะนะครับหรือยังสามารถที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ยังมีโอกาสยังมีสิ่งดีๆที่คุณยังจะเหมือนกับว่ายังแก้ไขสถานการณ์ได้ถ้าเรามีปัญหาหรือเราพยายามที่จะต้องตกผลึกกับความคิดความรักความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเราแบบหาทางออกร่วมกันยังไงมันก็ต้องมีข้อสรุปที่ดีขึ้นนะครับว่าเรายังจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ดีแต่ตามไพ่เนี่ยยังไงก็ยังพอมีโอกาสของสิ่งที่ดีตามมานะถ้าเรายังรู้จักอดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไพ่8เหรียญแปลว่าการขยันอดทนมานะนะครับกับการดูแลการเอาใจใส่คู่ครองคนหลัก แล้วคุณจะได้คะแนนในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเพราะมันจะเป็นเสน่ห์ในการดึงดูดให้กับตัวเขาอะนะครับเข้ามาหาเราอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า The Emperor นะครับมาพร้อมกับ The Empress แปลว่าเขากับคุณยังมีโอกาสเป็นคู่กันได้นะถ้าคุณกับเขาเนี่ยยัง รู้จักรอมชอมกันยังรู้จักไว้หน้ากันยังรู้จักที่จะยังปรับเข้าหากันไม่ใช่บึ้งตึงใส่กันแล้วก็ไม่คุยไม่พูดกันนะครับเราไม่เจรจาไม่อะไรกันเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเริ่มมีกำแพงนะครับแล้วก็มีช่องว่างพอช่องว่างนั้นไม่ถูกเติมเต็มพอมันมีมากๆมากๆมันก็เป็นการแบ่งเส้นขนานระหว่างคุณกับเขาไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายว่าเส้นขนานคุณกับเขาจะวิ่งไป นะครับคู่กันก็จริงนะแต่มันจะค่อยๆถ่างออกไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณกับเขาก็จะไกลกันเรื่อยๆไกลกันไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะ จบแล้วก็ไปจากกันแบบนั้นเป็นต้นแต่ว่าในตามไพ่บอกว่าถ้าเรายังรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนถ้าเรายังรู้จัก support ช่วยเหลือเขาหรือเรายังรู้จักที่จะวางตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อกันมันก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดียกเว้นแต่คุณจะไปรักคนที่เขาไม่สมควรที่จะรักนะครับอันนี้เป็นการตัดสินใจของคุณที่มันอาจจะผิดพลาดคุณต้องไปเช็คนะครับตัวเองดูก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องไหม และมันมีความสุขไหมกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะครับแบบนั้นเป็นต้นมีราชินีถือถ้วยรู้จักอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนการเสียสละการให้นะครับที่ดี มีไพ่คิงถือถ้วยมาเป็นไพ่อิทธิพลใต้สำรับนะครับเขาก็อาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มความรู้สึกยิ่งถ้าเราเป็นราชินีถือถ้วยได้เขากับคุณก็มีโอกาสเป็นคู่กันได้มากอีกเพราะมีคู่กันทั้งหมด2คู่เห็นไหมแปลว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะมีการ return กลับมาหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นคู่กันหรือยังสามารถตกผลึกเข้าใจกับตัวเองและพยายามปล่อยวางเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาให้มากขึ้น การที่ตัวเขากับคุณมีปัญหากัน 1. เราต้องไม่ใช้อารมณ์ 2. เราต้องปรับ mindset ของเรา 3. เราต้องรู้จักเอาอกเอาใจเขามากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเราพยายามเอาแต่ใจหรือพยายามเรียกร้องอย่างเดียว เขาก็รู้สึกเบื่อหน่าย ประมาณนี้ขอพูดตรงๆคุณจะได้รู้ว่าถ้าเราทำเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเหมือนกับทำไมต้องมาทนอยู่กับคนแบบคุณอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเรารู้จักเติมเต็มโอเคเขารู้สึกว่าคุณยังรู้จักประนีประนอมอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนเขาเรียกว่าในทางฮวงจุ้ยจีนบอกว่าเอาเขาเรียกว่าหยินกับหยางต้อง balance แล้วก็สมดุลกัน ถ้าเกิดเขาเป็นหยางเราต้องเป็นหยินแปลว่าถ้าเกิดเขามีพลังงาน energy เหลือล้นเยอะเกินไปก็คือไพ่ The Emperor เนี่ยเราต้องเป็นหยินหยินก็คือเพศหญิงก็คือหยินเพศหยางก็คือเพศชายนะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเขาเป็นหยางเนี่ยเราก็ต้องเป็นหยินก็แปลว่าเราก็ต้องเอาความอ่อนเนี่ยเข้าต้านกับความแข็งเพราะ หยางมันจะแข็งนะครับแปลว่าอารมณ์รุนแรงก้าวร้าวอะไรแบบนี้แต่หยินจะเป็นคนที่ใจเย็นเยือกเย็นนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบรอได้อะ ประมาณนี้ถ้าเกิดเราเอาคุณสมบัติของสิ่งต่างๆเนี่ยมา เขาเรียกว่ามาดับกันเนี่ยมันก็จะสมดุลกว่านะครับถ้าหยางกับหยางก็คือพังทลายไปเลยพอเอาร้อนกับร้อนสู้กันสุดท้ายก็พังเนาะประมาณนี้คุณยังสามารถมีความสุขความหวังการเป็นครอบครัวที่ดีได้ถ้าคุณไม่คาดหวังจนเกินไปคาดหวังแปลว่าแบบเหมือนมองอะไรแล้วแบบดีเกินไปอ่ะ แล้วแบบว่ามองแล้วเข้าข้างตัวเองเกินไปอันนี้ไม่ควรนะครับควรจะอยู่กับความเป็นจริงบ้างอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเขาเห็นเราแปลว่าคุณมีคุณค่าแต่ถ้าเกิดทำไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของเราแปลว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีคุณค่าแต่แปลว่าเราไม่เข้าตาเขาเท่านั้นเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะถ้าเกิดเขาเข้าตาเขาก็จะต้องดีกับคุณแล้วก็เอาใจใส่ดูแลกับคุณตามมาภายหลังเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ